จดหมายเหตุกรุงศรี
สงกรานต์เทศกาลแห่งความรื่นเริงที่นอกจากการเล่นสาดน้ำจนกลายเป็นประเพณีโด่งดังไปทั่วโลกแล้วเนี่ย ยังมีการละเล่นพื้นบ้านอีกมากมายนะครับที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ อย่างกีฬาพื้นเมืองที่จัดขึ้นในช่วงสงกรานต์เช่นสบ้า ชักกะเยอ มอญซ่อนผ้า วิ่งเปี้ยว หรือมหรสพยอดฮิตอย่างลิเก ลำตัด รำวง ฟ้อนรำ เสริง ไปจนถึงมโนรา หนังตะลุงเนี่ยถูกจัดขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และทำให้เกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชน การละเล่นพวกนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น และเป็นวัฒนธรรมทรงคุณค่าที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย